สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ แปด ความเชื่อผิดๆที่คนเล่นกล้ามมือใหม่ชอบทำแต่จริงๆแล้วมันไม่ควรที่จะทำเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับที่ช่องของเราด้วยนะครับผมตอนนี้ช่องของเรานะครับก็ครบ สามแสน Subscribe แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามช่องของเรานะครับผม ข้อแรกนะครับเราห่วงการกินโปรตีนมากจนเกินไปนะครับเวลาที่คุณเข้าร้านบุฟเฟ่ต์นะครับคุณจะคำนึงถึงเกี่ยวกับเรื่องของโปรตีนถูกไหมครับเราจะเอาเนื้อเนี่ยสิบจานเอาหมูสิบจานเอาไก่สิบจานเพราะคิดว่าการที่เราจะสร้างกล้ามเนี่ยจะต้องมาคู่กับการกินโปรตีนที่เยอะๆนะครับผมเพราะคนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าการกินโปรตีนที่ลีนๆอย่างเช่นอกไก่สันในไก่เนื้อที่ไม่ติดมันหมูที่ไม่ติดมันอะไรประมาณนี้จะทำให้เราเนี่ยมีกล้ามสวยๆได้ต้องบอกเลยว่าความเชื่อนี้เลิกไปได้เลยครับผมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับจะยิ่งทำให้คุณเนี่ยไม่มีทางลีนได้แน่นอนครับผมต่อให้คุณกินโปรตีนเยอะขึ้นไปนะครับสิ่งที่ได้รับตามมาก็คือแคลอรี่นั่นเองครับถ้าเกิดว่าเรากินแคลอรี่มากกว่าที่ร่างกายต้องการนะครับคุณก็จะอ้วนนั่นเองครับผมไม่มีทางที่คุณจะลีนได้ครับ สำหรับข้อที่สองนะครับความเชื่อนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินมานะครับว่าเขาบอกกันว่าจะต้องมี cheat day เพราะเขาว่ากันว่ามัน ช่วยอะไรวะ จริงๆแล้วนะครับ cheat day เนี่ยถ้าเกิดว่าใครนะครับที่เคยได้ยินว่าเฮ้ยมันช่วยในการทำให้การเผาผลาญของเราเนี่ยดีขึ้นหรือว่าเป็นการ relax เนี่ยนะครับก็คงได้ยินมาเป็นประมาณนั้นถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้มองเกี่ยวกับเรื่องของการ boost พลังงานอะไรขึ้นมาหรือว่าทำให้เราเนี่ยกู้ระบบพลังงานอะไรนู่นนี่นั่นเข้ามานะครับจริงๆแล้วเนี่ย cheat day ของผมเนี่ยคือทำให้เราเนี่ยลดความอยากอาหารลงไปได้นะครับเราอาจจะคิดว่าการที่กิน cheat day เนี่ยจะกินแบบของทอดของมันของหวานไม่ว่าจะเป็นแบบอะไรก็ตามเนี่ยที่เราชอบเนี่ยกินเข้ามาในร่างกายเถอะมันไม่มีทางอ้วนเฮ้ยเราก็จะปลอบใจตัวเองว่าเขาว่ากันว่าเราก็จะแบบมีความที่แบบเฮ้ยเขาบอกว่าดีว่ะเราก็เลยทำแต่จริงๆแล้วผมบอกข้างต้นเลยนะครับว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับสมมุตินะครับว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะ lean ถูกไหมการที่คุณจะ lean ได้แคลอรี่เนี่ยมันต้อง deficit การที่แคลอรี่ deficit คืออะไรคือการที่คุณกินน้อยกว่าที่ร่างกายคุณใช้นั่นเองครับการที่จะลดไขมันได้หนึ่งกิโลกรัมนะครับคุณจะต้องทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยแคลอรี่ deficit เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่นั่นเองครับไม่ว่าคุณจะแบบจะติดลบวันละกี่กิโลแคลอรี่สมมุตินะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณตั้งเป้าไว้ว่าห้ามกินเกิน สองพัน กิโลแคลอรี่อันนี้คือค่า ที ดี อี ของคุณนะครับค่า ที ดี อี ก็คืออัตราการเผาผลาญที่รวมกิจวัตรประจำวันแล้วการออกกำลังกายแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยกินต่ำกว่านี้นะครับสมมติว่าคุณกิน หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลอรี่เนี่ยคุณก็จะติดลบ สองร้อย กิโลแคลอรี่ถูกไหมคุณก็จะต้องกินที่ร่างกายของคุณเนี่ยติดลบ สองร้อย กิโลแคลอรี่เนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบแปด วันทุกวันนะครับคุณถึงจะลดไขมันได้ หนึ่ง กิโลกรัมสมมติว่า หก วันเนี่ยคุณติดลบวันละ สองร้อย กิโลแคลอรี่คูณ หก วันเนี่ยเท่ากับ ห พันสองร้อย กิโลแคลอรี่ถูกไหมครับทีเนี้ยพอเรากินวันนี้เข้าไป cheat day เข้าไปมัน surplus ไปอีก สองพัน เท่ากับว่าเฮ้ยทั้งสัปดาห์เนี่ยที่เราพยายามที่จะ diet พยายามที่จะ cardio อย่างเงี้ยมันสูญเปล่าเลยผมให้มองภาพง่ายๆนะว่ามันเป็นการบวกลบแคลอรี่เท่านั้นเองถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่รู้ว่าการที่ทำ cheat day เนี่ยไปเพื่ออะไรหรือว่าทำไปเพื่อเขาบอกว่ามันดีเหรออย่างเงี้ยมันก็จะไร้ประโยชน์มากๆเลยนะครับผมอยากให้คุณคิดอย่างนี้ครับว่าถ้าคุณจะ cheat day จริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็น cheat meal ดีกว่าครับจริงๆร่างกายของคุณเนี่ยต้องการแค่มื้อเดียวนะครับที่อยากจะกินอย่างมากก็แค่สองมื้อสมมุติว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะกินบุฟเฟ่ใช่ไหมครับคุณก็ไปกินบุฟเฟ่นะพอกินบุฟเฟ่เสร็จเฮ้ยผมอยากกินโดนัทมากเลยผมก็ไปกินโดนัทติดต่อกันอย่างเงี้ยโอเคแล้วจบภายในแค่สองมื้อนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยังไหวอยู่ร่างกายยังสามารถที่จะกิน clean ได้อยู่นะครับก็ทำต่อไปเถอะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วฉันโหยมากๆเลยก็ไปกินก็จบนะครับผม ข้อที่สามนะครับ bulk ก่อนแล้ว lean ทีหลังโอ้โห บอกได้เลยว่าผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยทำแบบนั้นมาก่อนแล้วดูนะครับสภาพเป็นยังไงตามนี้เลยครับอ้วนฉุเลยเห็นไหมโอ้โหน่าเกลียดมากไม่เห็นเหมือนแบบตอนนี้เลยถูกไหมครับและเราเองเนี่ยก็มั่นใจด้วยนะว่าเฮ้ยเราตัวใหญ่จริงๆแล้วเราอ้วนนั่นเองครับ จริงๆแล้วเราเนี่ยเคยได้ยินตามที่คนอื่นเขาบอกว่าเฮ้ย bulk ก่อนแล้ว lean ทีหลังเนี่ยกล้ามมันจะสวยมากๆเลยนะครับแต่บอกได้เลยว่าพอคุณเนี่ยมีการเล่นกล้ามมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วนะครับไม่จำเป็นที่ต้อง bulk ก่อนก็ได้คุณสามารถที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นไปพร้อมกับ lean ไปด้วยก็ได้ครับผมเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ bulk ก่อนเนี่ยหลายๆคนชอบให้คำนิยามว่า bulk เนี่ยจะกินอะไรก็ได้มันเลยทำให้คุณอ้วนนั่นเองครับผมแต่จริงๆแล้วณสมัยนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยได้ศึกษามาพอสมควรแล้วนะการที่คุณเพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นไปเนี่ยคุณก็ค่อยๆกินแคลอรี่เพิ่มขึ้นไปก็ได้ครับจากสมมุติว่าคุณเนี่ยอยากที่จะแบบเพิ่มกล้ามเนื้อแบบ lean ๆอย่างเงี้ยคุณก็ค่อยๆขยับเป็น สองพันหนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ในหนึ่งสัปดาห์นี้นะครับแล้วค่อยๆดูว่าน้ำหนักของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือเปล่าไขมันของเราเนี่ยมีการเพิ่มเยอะเกินไปหรือเปล่าแบบนี้นะครับเช็คอยู่ตลอดเวลาจะดีกว่านะครับจากนั้นเนี่ยเราค่อยๆดูสัดส่วนของอาหารถ้าเกิดว่าน้ำหนักของเราเนี่ยเฮ้ยยังไม่ขยับเลยกล้ามเนื้อของเราเนี่ยก็ยังไม่ขยับเลยแล้วเราค่อยๆเพิ่มสารอาหารขึ้นไปตรงนี้จะดีกว่านั่นเองครับมันจะทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยดูสวยขึ้นนั่นเองครับส่วนใหญ่เนี่ยผมเคยพลาดมาแล้วผม bulk เป็นปีเห็นไหมว่ามันไม่รู้จุดที่ว่าเฮ้ยเราจะ lean เมื่อไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผมนะตอนสมัยนี้นะแล้วผมก็แนะนำลูก train ของผมเนี่ยที่ FIT Design นะครับว่าแต่ละคนนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่ต้อง bulk เพราะการ bulk มันทำให้คุณเสีย self มากๆถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยโดนเพื่อนทักผมจะแนะนำว่าให้ค่อยๆเพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นไปนะครับแล้วพร้อมกับ cardio ควบคู่ไปด้วยนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากมีรูปร่างเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นแบบนักเรียนของ Fit Design นะครับก็สามารถที่จะเข้ามา train กับ Fit Design Fitness สาขาอารีได้นั่นเองนะครับผมวันนี้ฮัทมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้โดยเฉพาะนะครับคอร์สสิบสอง ครั้งนะครับราคาปกติ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทลดเหลือเพียงแค่ หนึ่ง หมื่นหกพัน บาทนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้โดยเฉพาะนะครับแคปหน้าจอนี้นะครับแล้วทักเรามาที่ ไลน์ at fitdesign Fitness นะครับคุณก็จะได้รับส่วนลดพิเศษนี้ไปแล้วนะครับผมแต่ว่าโปรโมชั่นนี้นะครับจะจำกัดสิทธิ์เพียงแค่ แปด ท่านเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับที่สนใจเรียนกับทางเรานะครับแนะนำว่าให้รีบทักเข้ามาเลยนะครับผม ข้อที่สี่ bulk อยู่ไม่ต้อง cardio หรอกเดี๋ยวกล้ามหายใครเป็นคนบอกว่าว่า cardio แล้วจะกล้ามหายคิดไปเองเท่านั้นถูกไหมเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาที่เรา bulk อยู่เนี่ยจะชอบเลี่ยงการ cardio ถูกไหมครับเพราะว่าเราเองเนี่ยกลัวว่าการที่ cardio จะทำให้เราสูญเสียกล้ามเนื้อเฮ้ยกูกินมาตั้งเยอะตั้งพันกิโลแคลอรี่เดี๋ยวออกไปสี่ร้อยแคลอรี่ทำให้แบบกล้ามเนื้อเราเนี่ยมันไม่เจริญเติบโตบอกได้เลยว่าความเชื่อนี้นะครับเป็นความเชื่อที่แบบผิดมากๆเลยครับไอ้ที่พูดมาเหล่านี้นะครับผมเคยทำมาหมดแล้วนะครับผมก็เลยมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับว่าเวลาที่เราแบบ bulk อยู่เนี่ยเราเองเนี่ยชอบมีความเชื่อว่าไม่ต้อง cardio ถูกไหมครับอ่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับเพราะว่าการที่ไม่ cardio เลยเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยยิ่งมีไขมันเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยครับคุณเองเนี่ยจะต้องเข้าใจก่อนว่าร่างกายของคุณเนี่ยพอมัน bulk มันทำให้คุณเนี่ยได้รับสารอาหารเนี่ยเข้ามาในร่างกายเยอะกว่าที่ร่างกายต้องการอยู่แล้วทำให้แคลอรี่มัน surplus ขึ้นพอแคลอรี่มัน surplus เนี่ยเราจะเลี่ยงไม่ได้เลยการที่แบบเราจะเลือกแค่แบบเอากล้ามเนื้อเข้ามาในร่างกายหรือแบบเราจะไม่เอาไขมันเข้ามาเลยมันไม่มีทางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าเวลาที่คุณ bulk อยู่คุณก็ควรที่จะ cardio ควบคู่ไปด้วยนะครับคุณอาจจะไม่ต้อง cardio แบบห้าวันหกวันเลยก็ได้ครับคุณอาจจะแบบ cardio บ้างเล็กน้อยนะครับผมแนะนำว่าให้คุณเนี่ย cardio บ้างนะครับแล้วคุณเนี่ยจะไม่อ้วนจะไม่หน้าบวมแบบผมนะครับผม ข้อที่ห้านะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นกล้ามนะครับจะชอบปั๊มกล้ามเนื้อซ้ำๆกันอยู่ทุกวันทุกวันผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบมีกล้ามเนื้ออกใช่ไหมวันจันทร์ chest day แน่นอนครับเล่นกล้ามเนื้อหน้าอกวันอังคารเฮ้ยอกยังไม่ฟูเลยมาปั๊มหน่อยอกอีกแล้ววันพุธมาอกอีกเพราะชอบอกอยากให้อกโตอกใหญ่นะครับคุณเนี่ยมีความเชื่อว่ายิ่งเล่นมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะยิ่งโตในส่วนนั้นนะครับผมเป็นคนนึงแล้วครับที่เคยคิดอย่างนั้นมาเช่นกันครับบอกได้เลยว่ามันยิ่งทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยไม่พัฒนาเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ากล้ามเนื้อของคุณเนี่ยไม่ได้มีการพักไม่ได้มีการเจริญเติบโตต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาที่เราเล่นเวทนะครับเวลาที่คุณปั๊มเนี่ยเวลาที่คุณยกเวทนะครับแล้วรู้สึกว่าคุณฟูขึ้นมาเนี่ยมันคือเลือดเข้าไปปั๊มในกล้ามเนื้อของคุณนั่นเองครับแต่ว่าเวลาที่กล้ามเนื้อมันจะเจริญเติบโตจริงๆเนี่ยคือตอนที่คุณพักหรือว่าตอนที่คุณนอนนั่นเองครับผมคุณลองสังเกตดูนะครับเวลาที่คุณเล่นเวทไปวันนี้วันนี้คุณนอนพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาคุณจะเกิดอาการดอมนะครับหรือว่าการที่แบบกล้ามเนื้อฉีกขาดนั่นเองทำให้คุณรู้สึกแบบโอ้รู้สึกดีมากเลยวันนี้แบบปวดหน้าอกมันทำให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อต้องโตขึ้นแน่ๆนะครับเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะพัฒนาตอนที่เรานอนหรือวันที่เรา พักนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไปย้ำมันอีกในวันนี้นะครับมันก็ทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยไม่ได้พักและมันทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยไม่พัฒนาเลยนะครับผมอันนี้เป็นความเชื่อที่แบบผิดมากๆนะครับ ข้อที่ หก คุณจำเป็นที่ต้องเล่น แปดถึงสิบสอง ครั้งเท่านั้น คุณถึงจะมีกล้ามเนื้อที่โตขึ้นใหญ่ขึ้น น้อยกว่านั้นไม่ได้ มากกว่านั้นก็ไม่ได้ เดี๋ยวกล้ามเนื้อไม่โต ต้องบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วเป็นความเชื่อที่ผิดมากๆเลยครับผม เพราะว่าการที่กล้ามเนื้อมันจะโตได้เนี่ยมันเกิดจากว่ากล้ามเนื้อของคุณเนี่ยเกิด tension หรือว่าเกิดการแบบแรงกดดันให้กับกล้ามเนื้อของคุณมากที่สุด ไม่ว่าคุณจะเล่นต่ำกว่านั้น หก ครั้งหรือ เจ็ด ครั้งเนี้ยก็สามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้ หรือว่ามากกว่านั้นนะครับที่แบบเกิน สิบสอง ครั้งขึ้นไป แล้วคุณยังเหลือแรงอยู่แบบนี้ก็สามารถที่สร้างกล้ามเนื้อได้เช่นกันครับ key หลักของการที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ากล้ามเนื้อของคุณเนี่ยโดนแรงกดดันมากที่สุดหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสมมุติว่าเล่นไป สิบสอง ครั้งแล้ว แล้วคุณเนี่ยเฮ้ยรู้สึกว่ายังเหลือแรงต่อ แนะนำว่าให้คุณเล่นให้หมดแรงจนคุณยกไม่ขึ้นเลยนะครับแบบนี้นะครับจะทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยพัฒนานั่นเองครับแต่คนส่วนใหญ่ชอบอะไร พอยกถึง สิบสอง ครั้งแล้วแรงเราเหลืออยู่ใช่ไหมเฮ้ยเขาบอกว่า แปดถึงสิบสอง ครั้งเท่านั้นเดี๋ยวกล้ามไม่โตวางแล้วแบบนี้นะครับผิดแล้วมันจะทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยโตช้ามากๆครับผมเพราะฉะนั้นปรับความคิดนี้ใหม่นะครับผม ข้อที่ เจ็ด คุณต้องกินแต่อกไก่เท่านั้น คุณถึงจะมีกล้ามที่ลีนสวยๆนะครับ บอกได้เลยว่าความเชื่อนี้นะครับผิดอีกแล้วนะครับผมจริงๆแล้วนะครับเราสามารถที่จะกินเนื้อสัตว์จากแหล่งอื่นๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูเนื้อปลาหรือว่าจะเป็นไข่เวนมแบบนี้ก็ได้นะครับ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องอกไก่เพียงอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวลองดูตามตารางนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นโปรแกรม MyFitnessPal นะครับผมแนะนำว่าให้โหลดเข้ามาใช้ดูนะครับ มันจะทำให้คุณนะครับสามารถที่จะ track อาหารได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามครับ track ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้นะครับคุณลองดูนะครับ คุณชอบคิดว่าการที่กินอกไก่เพียงอย่างเดียวนะครับ จะทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ย lean ถูกไหมครับ เพราะว่าไขมันเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับ อกไก่ต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับ คุณจะได้แคลอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลแคลอรี่นะครับ จะประกอบไปด้วยโปรตีน ยี่สิบสี่ กรัมนะครับ fat อีกหนึ่งกรัม carb ศูนย์นะครับ แต่จำไว้นะครับว่าแคลอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลแคลอรี่นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหมูสันนอกที่คุณชอบคิดว่าเฮ้ยมันกินไม่ได้มันติดมันนะครับ คุณลองดูนะครับตอนหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยจะได้ หนึ่งร้อยหก กิโลแคลอรี่ จะประกอบไปด้วยโปรตีน ยี่สิบจุดสาม กรัมนะครับ fat อีก สองจุดสอง กรัม carb อีก ศูนย์จุดเก้า กรัมนะครับ เฮ้ยดูอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยจะชอบคิดว่าเฮ้ยมันมี fat อะมันมี carb ด้วยฉันไม่เลือกหรอก แต่จริงๆแล้วเนี่ยลองเปรียบเทียบกันต่อหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยคุณจะได้แคลอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยหก กิโลแคลอรี่ เฮ้ยน้อยกว่าอกไก่นะเว้ย key หลักสำคัญของการที่คุณเนี่ยจะ lean ได้หรือไม่ได้เนี่ยอยู่ที่ว่าแคลอรี่ของคุณเนี่ยเกินต่อหนึ่งวันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นเปรียบเทียบกันเลยเห็นไหมครับว่าระหว่างอกไก่กับสันนอกของหมูมีแคลอรี่น้อยกว่านะครับต่อให้มีไขมันเยอะกว่าแต่แคลอรี่น้อยกว่า key สำคัญคืออะไรนะครับแคลอรี่ต่อวันไม่เกินนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกินได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะมีแบบไขมันแทรกเข้ามานิดหน่อยอย่างเงี้ยมันทำให้แบบกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยไม่โตหรือว่ากล้ามไม่ชัดบอกเลยเลยว่าเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับผมสามารถกินได้ทุกอย่างนะครับ ข้อที่แปดนะครับไม่กล้ากินไขมันเพราะว่าเดี๋ยวฉันมีไขมัน ก็ make sense อยู่นะเพราะว่าเรากลัวการกินไขมันเพราะว่าการกินไขมันเข้ามาในร่างกายเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าได้ไขมันถูกไหมแต่จริงๆแล้วต้องเข้าใจใหม่นะครับว่าร่างกายของคุณเนี่ยคุณควรที่จะกินไขมันที่ดีเข้ามาในร่างกายอย่างเช่นพวกอะโวคาโดถั่วอัลมอนด์ถั่วลิสงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกน้ำมันมะกอกน้ำมันคาโนล่านะครับปลาแซลมอนแบบนี้ก็มีไขมันที่ดีนะครับการที่กินไขมันที่ดีเขาเรียกว่า เอช ดี แอล นะครับทำให้คุณเนี่ยได้รับสารอาหารที่ดีเข้ามาในร่างกายนะครับการกินไขมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่กินไขมันเลยนะครับจะทำให้แคลอรี่ต่อหนึ่งวันของคุณเนี่ยไม่ถึงผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยที่แบบหุ่นแย่มากแต่กินยังไงรู้ว่ากินอกไก่กินข้าวกล้องกินบรอกโคลี่แต่ว่าไม่มีไขมันเลยแต่อ้วนฉุเลยอันนี้เป็นตัวอย่างที่แบบเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าต่อให้ผมกินคลีนเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าไม่มีไขมันดีเนี่ยมันไม่ได้ทำให้กล้ามของคุณโตขึ้นหรือว่าพัฒนาได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะมีกล้ามที่สวยงามอยากจะลีนคุณควรที่จะกินสารอาหารให้ครบถ้วนนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมบอกข้างต้นแล้วนะว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่อยากผิดพลาดอะไรนะครับก็เข้ามาปรึกษาเราได้ที่ Fit Design Fitness สาขาอารีนะครับผมทางเรามีการทดลอง train ฟรีหนึ่งครั้งนะครับไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ชอบไม่ว่ากันแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเข้ามาหาเรานะครับผมก็จะจริงใจแล้วก็บอกความจริงต่อคุณว่าคุณควรที่จะปรับอะไรบ้างนะครับไม่มีใครนะครับที่มาที่นี่แล้วไม่ได้ผลผมรับรองการันตีนะครับก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้กับคนที่ยังไม่รู้ว่าเราเองเนี่ยเข้าใจอะไรผิดอยู่หรือเปล่านะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฮัทขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ